เขาให้จะมีการเดียวแล้วเข้ามานาเนี่ย โอ้โห นี่มันไข่กิ้งก่าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคน อืม ลูกโตๆเราเจอตัวการน้ำที่มันกัด กินเห็ดเผาะนะทุกคนดูนี่ทุกคน ตื้อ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 เนี่ยหลักฐานคาตาเลยนะ ดูผลงานทุกคนอืมย่ามเล็กๆของเราครับ น่าจะได้แบบ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะ วันนี้จะพาทุกคนไปหาเห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะ เห็ดถอบนะครับ ทางภาคเหนือเขาเรียกเห็ดถอบนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปกับภรรยาผมเองครับผม แต่ว่าภรรยา
เรามันสายลุยอยู่แล้ว
ไม่อยากเข้ากล้องนะครับ ตอนนี้เราเดินทางเข้าไปใน ป่าทุกคน โดยใช้ซูครับ พิงแพนเตอร์ของเราคันนี้นะ เอาภรรยาซ้อนข้างหลังครับ ขับเข้ามาในป่าก็เจอนี่ครับ เป็นชาวบ้านนะครับ เขามาหาเห็ดเผาะเหมือนกันนะครับ
แกงเห็ดถอบตอนนี้มาจอดกลาง
แต่ว่าเขามาเช้าทุกคน วันนี้เราออกมาสายนะครับ ก็ต้องขับเข้าไปข้างในครับ ก็สายลุยอย่างเราก็ แค่นี้ไม่เอาครับ ขี้เกียจเดินด้วยนะ ก็ต้องขับเข้าไปลึกๆหน่อยก็หนทางก็ ก็อย่างนี้เลยครับผม ลุยในดง ป่าไผ่ครับ
เขาให้จะมีการเดียวแล้วเข้ามานาเนี่ย
เป็นต้นไผ่ป่านะ นี่เป็นทางที่เขาใช้เดินกันนะแต่ว่าผมขับรถเข้าไปถึงข้างในนู่นเลยนะครับ
คนอื่นเขาไม่มานะจ๊ะ
อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ทุกคน เขาเรียก ตะขอนะครับ เป็นขอขุด เห็ดเผาะนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า พื้นที่อื่นๆเขาจะใช้อุปกรณ์แบบไหนนะ ก็มีหลายแบบนะครับ ที่เขาใช้กัน ของผมนี่จะสั้นครับ ส่วนของภรรยาผมจะยาวอย่างเงี้ยทุกคน นางก็จะคุ้ยๆตรงใบไม้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายของฤดูเนาะ มันมีใบไม้หล่นกบพวกเห็ดพวกนี้ครับผม เนี่ยที่นางเจอนะทุกคน
ยังเห็นอะไรเห็ดทุกคน
ก็จะ
ดูครับ
โผล่พ้นดินมาอย่างนี้เลยนะ แบบนี้แล้วก็เก็บเลยครับผม
ยังพอมีให้เก็บอยู่ครับ นี่
ก็ยังไม่ค่อยแก่นะครับ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ผมนี่ลูกใหญ่
ก็มีลูกที่แก่แล้วปนบ้างนะ
นี่แค่นี้
ถ้าเราเจอมันจะออกเป็น กลุ่มเลยทุกคน ถ้าเราเจอตรงไหนที่ออกเยอะๆอย่างนี้ก็ คุ้มหน่อยนะครับ แต่บางทีก็ เขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอลูกสองลูกแต่อันนี้เป็น
นี่ ไข่อะไรทุกคน น่าจะเป็นไข่กิ้งก่านะ กบไว้กบไว้
ในป่าก็มีของแปลกๆเยอะนะครับ วันนี้เป็นป่าเต็งรังนะที่ผมพามาเป็นป่า ต้น ไอ้ตองตองตึงนะครับใบตองตึงนะที่หล่นนะครับ ที่เขาไปทำหลังคาทุกคน ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ในลูกโตหน่อยนะ ตรงนี้ป่าค่อนข้างที่จะมีต้นไม้หนาแน่นนะครับ ทุกคน ก็ใบไม้ก็จะหล่นมากบเห็ดพวกนี้นะ เราต้อง เขี่ยใบไม้ออกนะครับ แล้วก็จะเห็นเห็ดอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ทั้งเขาทุกคนมีแต่รอยเขี่ยใบไม้เขี่ยดินนี้นะ เพราะว่ามีชาวบ้านมาหากันเยอะครับ ก็เป็นของกินตามฤดูกาลครับทุกคน ที่บ้านผมนี่ลิตรสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะ แต่ว่าถ้านานๆไปก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วทุกคนครับ ได้เห็ดเผาะอย่างนี้ทุกคนมาทำเมนูอะไร ที่ผมชอบคือผมจะมาต้มเค็มนะทุกคน แล้วก็กินกับน้ำพริกข่านะ ก็อร่อยครับ ถ้ามันแก่หน่อยก็เอาไปแกงอ่อมทุกคน
นี่นี่นี่
แกงอ่อมนี่
นี่โอ้โห
ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งใส่กระดูกหมูนะ
หมดอย่างนี้เลยนะ นี่นี่นี่โอ้โห
ตรงนี้ออกตรง
นี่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 
ที่มีก้อนหินครับ ถ้ามีก้อนหินนี่ต้องดูดีๆนะทุกคน
เยอะเลย
ค่อยๆดูเพราะว่าบางทีมันมันปนกับก้อนหินนะ ดูคล้ายๆกันเลยนะ วันนี้แดดไม่แรงครับ ชิวๆครับผม ก็คุยไปเขี่ยไป ฮัมเพลงมาด้วยนะ สบายๆครับวันนี้
ขาวโพลนไปด้วยกันทั้งมหินแล้วก็เห็ด อันไหนเห็ดอันไหนมหินวะ มีใครรู้จักไอ้ตัวนี้บ้างทุกคน ทางพื้นที่ อื่นไม่ทุกคนเขาเรียกตัวเลย คล้ายๆแมงแสนตีน
เขาลูกนี้มีก้อนหินเยอะครับทุกคน ก็จะออกอย่างเงี้ยนะ ออกตามซอกก้อนหินอย่างเงี้ยครับ ต้องมองให้ดีๆครับ บางทีก็มองข้ามไปนะ
นี่คนโห
ในเขาก็มีไอ้พวกสัตว์แมลงแปลกๆหลายอย่างนะ
อย่างนี้นะ
เมื่อกี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเมื่อกี้นี่บ้านผมเรียกแมงลูกกงนะ หรือลูกหนังสติ๊กนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้เจอเยอะมากทุกคน มันไอ้แมงแสนตีนนะ จะอยู่ตามใต้ใบไม้ครับ ก็ต้องระวังทุกคน ก็มีตะขาบด้วยนะ
ตื้อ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 จะรีไปไหนขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายวิดีโอหน่อย มันก็เดินเร็วอยู่นะทุกคน มันน่าจะเท้ามันเยอะเกินอ่ะมันก็เลย เดินแบบเนี้ย เห็นว่าขดตัวไหม ไปแกล้งน้องแป๊บหนึ่ง ไม่ยอมขดตัวเว้ย
เวลามันตกใจทุกคน ปกติแล้วมันจะม้วนตัวนะ แต่ตัวนี้มันไม่ยอมม้วนครับ
เวลาตกใจมันจะมีกลิ่นนะมันกลิ่นฉุนๆนะ
แล้วก็มันจะมีถ้าเราอยู่ใกล้ๆทุกคนมันจะได้กลิ่นฉุนๆนะ มันจะปล่อยกลิ่นออกมาด้วยครับ
บ๊ายบาย
แมลงแสนตีน พวกแมลงแสนตีนพวกนี้นะ จะมีกลิ่นฉุนๆครับ อ่อนๆนะ
คุณ มันกำลังทานผลไม้ป่านะ แมงแสนตีน ไอตัวเมื่อกี้เราเจอ เราเจอตัวการน้ำที่มันกัด กินเห็ดเผาะนะทุกคนดูนี่ทุกคน ตื้อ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 เนี่ยหลักฐานคาตาเลยนะ ก็ไอ้แมลงแสนตีนนี่แหละครับที่กินเห็ดเผาะนะนี่ เป็นรูโบทุกคน นี่ เดินหาตั้ง โดนเขาไม่เจอเลยจริงๆคนเจอนี่ นี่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 ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดให้ดูนะมันออกตรงไหนนะดูตรงโอ้ยทุกคน โอ้โห โอ้โห นี่มันไข่กิ้งก่าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคน โอ้โหเยอะเลย โอ้โห นี่ นี่นี่ อือหือ มันมีให้ดูว่าเยอะแค่ไหนเนี่ย อุ้ย นี่ นี่คน มอไซค์อยู่ตรงนี้เองนะ ออกใกล้ๆเลยนะ ว่าจะกลับแล้วเนี่ยลงมาหารถ ทีเดียวนะ พอได้อยู่ครับ เห็ดเผาะหนุ่มๆนะใหม่ๆครับขาวๆขาวจั๊ว ไหนดูสิ เมื่อกี้ออกตรงนี้นะทุกคน มีไหม นี่ไงมีละหนึ่งลูก ได้อยู่นี่ โอ้โหทุกคนตรงนี้เยอะเลยนะ นี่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 โอ้โห ถ้าเจออย่างนี้สัก สามสี่จุดนี่ กลับบ้านได้เลยนะ นี่ตกใจเลย นี่แล้วเยอะเยอะ อืม ลูกโตๆโอ้โห นี่ทุกคน โอ้โหตรงนี้เยอะมากเลยนะ นี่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 ขาวอย่างนี้เลยนะ ขาวโบอย่างนี้เลยนี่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  สองลูก จุดเดียวนะสองกำมือ อยู่ผลงานทุกคน ย่ามเล็กๆของเราครับ น่าจะได้ประมาณลิตรกว่าๆนะเกือบสองลิตรละ
เราใช้เวลาหาประมาณสองชั่วโมงนะครับทุกคน ก็พอได้กับข้าวหลายมื้ออยู่นะครับ ก็ได้ประมาณสองลิตรนะ สองลิตรใหญ่นะครับ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะแล้วเราไว้เจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวดูว่าผมจะพาทุกคนไปสำรวจไป Ontour ที่ไหนอีกนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ